สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เห็ดที่เราได้มาพี่น้อง ได้เพิ่มมาอีกดอกบานสวยๆแต่มันมันบ่หลายเนาะ
แต่ก็ได้
ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ได้เห็ดถอดมานำ หรือเห็ดโคนหลวงเนาะ
สิพามาแกง
แต่ก่อนแกงเราต้องมา ตัดให้มันชิ้นเล็กก่อนจ้ะ เพราะว่าดอกมันใหญ่มันยาวเนาะ
ยาวอีก ได้กินเห็ดกันอีกแล้ว ฝนหยุดเราก็ได้กินเห็ดเลย
ฝนตกด้วยจ้ะ หลังจากกลับมาจากหาเห็ด ฝนก็ตก
ช่วงชั่วโมงเจ็ดโมงเลยป่ะสติ๊กเจ็ดโมงแปดโมงอยู่เนาะ
ประมาณนี้จ้ะ พากันเลาะหา เปียก <laughs> เลาะหาเพิ่มแต่บ่ได้เพิ่ม เปียกเสย
เลยพากันมาแกงสู่พี่น้องกิน พี่น้องหลายคนอาจสิท่ากินอยู่เนาะ กินแกงเห็ดนำกัน
ดอกเป็นเวลาแกงเขาน้ำเขาเนื้อแซ่บ ถ้าดอกตุ่มๆมันต้องเอาไปผัด ตัดเป็นชิ้นพอดีคำก่อน แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ สดน้ำมันฮ้อนกับบรรยากาศ อึมครึมอีกแล้วมือนี้ อ่ะ ใส่หม้อจ้ะ แกงเห็ดนี่ บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้ะ เพราะ เดี๋ยวน้ำในดอกเห็ดมันจะออกมาเอง
ในหม้อนี่ก็มีเห็ดสองชนิดเลยเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเห็ดโคนหลวง นี่ดอกแบบนี้ เห็ดปวกหัวแหลม
แกงใส่บวบมือนี้
แกงหม้อเดียวสองชนิดเลย
เดี๋ยว
แซ่บๆแต่มื้อนี้ฮะ
ใส่บักพริกลงไป แล้วเอาไปตั้งไฟให้เดือดจ้าบัดนี้ เห็ดเราเดือด หม้อเราเดือดแล้วพี่น้อง เราก็ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ก็ตามด้วย บวบ มื้อนี้แกงใส่บวบจ้ะ บวบตลาดเด้อ แล้วเราก็รอบวบของเราสุกก่อนจ้า แล้วค่อยมาใส่ใบใบแมงลักจ้ะ ใส่ผักอีตูลงไป ผักอีตูหรือใบแมงลักเนาะจ้ะ เรียบร้อยเมนูแกงเห็ด บรรยากาศ หนาวๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงเห็ด ฮ้อนๆกับลาบหมูกับผักที่เราหามาเมื่อวานนี้ครับนี่ ผักสดๆจากธรรมชาติมาแซ่บๆนำกันครับ มาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
ผักอยู่ข้างหลังเด้อ ลาบหมู ลาบแบบซอย หวานเนาะ แกงแบบบ่ได้ใส่ส้มจ้ะ เอารสหวานเลย อืม พี่น้องหลายคนก็สิเดินทาง กลับเลยเนาะมื้อนี้ เลือกตั้งแล้วยันเดินทางกลับเลย
อืม
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อืมแซ่บขนาดเลย
อากาศ
บรรยากาศอึมครึม
สดแกงเห็ดร้อนๆ
มันปลูก น้องคนไหนยังไม่ทันกินข้าวมาเด้อ มากินแกงเห็ด มีทั้งเห็ดโคน หลวงเห็ดปวก
กรอบกรอบ
ออก ประกอบทั้งหวาน ได้เวลาเก็บเห็ดอีกรอบแล้วพี่น้อง
อืม
โอ้ยลมหนาว
<laughs>
ลมหนาว
ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวหรือลมฝนพายุบุ
บ่มีแดดอยู่ มาตกอีกรอบตอนไหน เพราะเมื่อเช้านี่ตกไปแล้วรอบนึง หลังจากกลับมาจากหาเห็ด ตกไปรอบนึง
หยวบน้องจะคำก่อน กรอบ กรอบมาก
โอ้ แซ่บมาก
เรื่องนี้เสียงยำมุกก๊อบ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 
สดร้อนๆ กับบรรยากาศแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะมันละเข้ากันคือหยังนี่
โอ้ยมืดเมืองพี่น้อง ทานกินไปเรื่อยๆครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า